ในวันที่ 2 ตุลาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรเป็นมหาอุดค่ะนะคะพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวแห่งโอกาส ดาวแห่งความโชคดีใช่ไหมดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดาวแห่งการเปิดดวงนั่นเอง ลัคนาราศีกรกฎ ดาวพฤหัสกำลังจะโคจรเข้าทับดวงชะตาพฤหัสมาจากเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริ เมื่อโคจรเข้าทับเขาทำไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว พอดาวเข้ามาเป็นมหาอุดแปลว่าสิ่งที่เขาทำไว้มันเริ่มเห็นผล มันเริ่มเห็นช่องทางที่อริคือการริเริ่มการตั้งวางแผนกรกฎก็จะได้ดีในช่วงในเรื่องของตัวเองที่จะเป็นช่วงดวงเปิดมิถุนเนี่ยนะคะดาวพฤหัสจะมาจากเจ้าเรือนกัมมะและปัตตนิ เมื่อพฤหัสโคจรโยกย้ายจะอยู่ในเรือนการเงินของมิถุน มิถุนก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะก็คืองานที่เราได้ทำนี่แหละมันทำให้การเงินเราดีขึ้นนั่นเองนะคะมหาอุดคือเงินมันถูกใจเราแล้วสิ่งที่เราเลือกแล้วเราชอบแล้วเราถนัดกับสิ่งนี้แล้วได้จำนวนเยอะคำว่ามหาอุดคือเยอะแยะมากปัตตานีที่เข้ามาเรือนการเงินก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เงินหรือได้ลาภผลจากคู่ครองของเรานั่นเองค่ะนี่คือ